กราบสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อยังบ่ทันได้เมื่อดอกพี่น้องกำลัง ปิ้งปลาปิกนิกที่บ้านบ่าวสอนคือเก่านะพี่น้องบ้านเมียเพิ่นจ้า มื้อนี้ก็เลิกงามยามดีนะจ๊ะสองผีๆออกมาหากินปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะไปดูกันนะจ๊ะว่าเป็นตากินหรือเป็นตาทิ่มเนาะทุกคน นะจ๊ะหมากกระถินก็มีจ้านางฮักมาเบิดงานะจ๊ะหมากกระถินก็ได้
ไปเขาผ่านมาขึ้นเนาะ มันได้อยู่ได้
มาแล้วจ้ะทุกคนจ้ามาหากินปิ้งปลาเนาะอุ้ยหมากกระถินเนี้ยคือหมากใหญ่ถูกปะ
เก็บกินนะ
หมากกระถินเทศบ่
อู้ใหม่ไปแล้วจ๊ะ ตายดำ
สบาย
สวัสดีจ้
เปื้อฮะ
ดีจ้า
า
ผ
วันนีู้มาเล่นน้ำปลาซอนอยู่บ้านเพิ่นจ้า
เนาะผีออกมาหากินปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าพอแต่เกิดเห็น
ตายดำเบิดเบิ่งแน่ นอกแต่เว้ากันอยากที่สิแตกบ่ได้จักมาพีน
<laughs> <laughs> มโนราทอดไข่เนาะที่เนาะ
เจ้าก็ให้คนมานั่งย้อนคานกินโลดของข่อยมาข่อยก็ย้อน
นี่จ้าปลาเข่งที่เราคิดไว้พาอยากเบิ่งไปที่ซ่องบ่าวซอนเด้อเนาะปลาเค็งลัก
สบายดีเด้อพี่น้อง รักของเขาปะคิงนี่กะ
<laughs> ลัก
เจ้าของเขาหูบ่หูจักคนเนี้ยอยากสิแตก
<laughs>
ซุมเฮามาล่ะว่าเจตุยน่ะจุ่มลงไปแล้วพงเพลงพงเพลงขึ้นมาโลด
กินลงไปเอิ้นว่าแต่เอาป้อนน้ำป้อนเบ็ดลงเนาะ ก็ได้ว่าคนเกิดวันคานก็เป็นศิลปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังลวงหลายนะจ๊ะมาหากินลมชมวิวพี่น้องเบิ่งดีกว่าวิวนั่นก็หนองน้ำใหญ่เนาะ เฮ้ยเป็นตากินอยู่บ่เฮ้ย
เป็นแต่กินแต่ว่าผูก แต่สิแตกมันรวยๆ
เนาะ สมว่าปิกนิกอหลีพี่น้องเอ้ยเต่ากับมินิมอลนะจ๊ะเล็กๆเนาะ วิวนั่นก็
นั่นมาย่ามาอยากสู้กับยาแสดงมาเบิ่งได้
วิวนั่นก็พู้นพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นจ้ายาวแฮง
ว่า
ยาวแฮง
เดินเพิ่ม เหมาบ่
พู้
อีโถงบ่
หาว่าวเด้อ นะจ๊ะทุกคน
อย่ามาอีที่ห้องเจ้าซูนอยู่นี่
ยังว่าอยากได้ปลาเค็งไปแต่กินปลานิ่นเด้อ
<laughs> พู้
ปิ้ง อันนี้นะจังปิ้งน้ำลังเด้ออันนี้นะมาลงเธอเดียวเขาหมดแล้วเต่านะมันเต็มแล้ว
ปลานิลน่ะโอ้ยเต่าเดียวนะจ๊ะเต่ากันน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอาถ่ายกันถ่ายแล้วไปเบิ่งอันโหลดคลิปไว้ซะก่อนหน่อยแล้วมัน
จ้า
เขาโทรเขาลืม
อย่าลืมแบตเขาเด้อ
ปิดเออสิไปเอาจานมาสัก
ให้แม่นว่าในเจียวซีฟู้ดเนาะ
เนาะปิ้งปลาจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ
ตำเจียวซีฟู้ดแซ่บเนาะมันว่าเนาะ
เจอไว้เบ็ดนะสักสองสามลังก็ได้อี
พู้
อ๋อกินมีพอว่าซ้ำนี่นะ อันไส้เดือนเขานะอ่านเขาสิไปเจอมั้ยจ๊ะ
อยู่พู้นแหละ
เอาอีบอ
นี่ๆๆ
เฮ็ดอีบอ
ไปจ้ะไปใส่ไว้อีก
ไปเพื่อไป
สักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฉันบ่อาจสิพลิกปลาซะก่อนพี่น้อง
ค่อยล้างมือแล้ว
ไปค่ะ ก้าวขาผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาบ้านบ่าวสอนจ้า สิพากันมาคิดเบ็ดเอาปลาเค็งไปเผาจ้า
ก้าวขาผิดชีวิตเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ขัว 2,000 ปีเนาะ ขัว 200 ปีพี่น้องจ้า ยังบ่พอนะจ๊ะ ปลาเฮายังบ่พอเนาะ ปลาฟรีก็แบบซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปเรื่อยๆ เนาะ ที่หนองบ่าวสอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นว่าเฮาสิมาลักเอาดอก ก็หนองครอบครัวเนาะ หนองครอบครัวเพิ่นนะจ๊ะ เฮาก็จะมาคิดเอาอีกเนาะ ที่หนองปลาเค็งจ้ะ ตัวนี้คือหนองปลาเค็งโดยเฉพาะ บ่าวสอนว่า หลวงหลายนะจ๊ะ หมากหอยก็มี ปลาก็มีพี่น้องเอ้ย คันว่าปลาดุกก็ส่ำกกเสาเฮือนเนาะ หนา 14 หนา 14 เซน อุปกรณ์ซอง เอา มาคิดเบ็ดจ้ะพี่น้องจ้า คิดเบ็ดเด้อทุกคนเด้อ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ บ่ได้แล้วดอกพี่น้อง โจ้ อันนั้นก็ อุ้ย <laughs> เจ้าคือสิมาหมานแท้แม่ใหญ่ เจ้าคือสิมาหมานแท้จ้า
ใส่เถอะ
เอ้า ก็สิได้โง่ไปเอานั่นอีกแล้วค่ะ
เอาอันนี้มาใส่เถอะ
เอาอันนี้ มันสิเต้น
เอาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวข้อยสิย่างไปเอาซะ
เอาขั้นไม้มาก็ได้ เออ
เอา
มาใส่ เอาคนแม่นตุกคนเดียวจ้ะ เอาตุกคนละคนแม่
จะเอานั่นมาใส่ ใส่ขัวยามใดกะเสียวพี่น้องเอ้ย ระแวงย่านขัวหักจ้า ปลาเค็งพี่น้องจะเป็น อ้าว เจ้าคือสิมาหมานแท้ เอาลงไปตัวนี้ ได้อีกแล้วจ้า สองตัวเนาะ กับข้าวลูกชายบ่ บ่แม่น
บ่ต้องยากพี่น้อง เฮาก็เอาลูกมันมานำ เฮาก็บอกว่าเอากับลูกมันเด้
มีหลักฐานจ้า ลูกมาพร้อมเนาะ ลูกหมอลิมนะจ๊ะ บ่าวลิมจ้า จ้า โอ้ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะ
มาพบกับตากาม
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้องเอ้ย
แจ่วอีหยังจะว่าดำๆ นี่
แจ่วอีหยังเฮ้ย แจ่วอีหยัง แจ่วน้ำผัก
งัว
หาเว้า
แจ่วน้ำผักแต่ว่า อุ้ย ก็เอา อันนี้เอาไหม้บ่เนี่ย ผมก็ได้ไว้
หาก็ได้สอง
ทำมา
อันนี้ลูกหมู่พี่น้อง บ่แม่นหมู่กับพี่น้อง ทั้งหมู่ทั้งพี่น้อง
มา
เฮียนนำกันจ้า เฮียนนำกันตั้งแต่ ม.1 จนฮอด ม.4 เนาะ ลูกเพิ่นจนว่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ลูกบ่าวลิม
นี่ได้ทำมัน
ลูกบ่าวลิมจ้า เนาะ
ต้องเอิ้นมาได้ไหนอาร์ต
หา
ปูบ่นั่นนะ
ปูแล้วเฮ้ย
ย่าแต่ว่า
<laughs> ครัวเพิ่นก็เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย คิดเอาห้ำ จังนั้น คิดเอามาปิ้งสู่แม่กิน <laughs> น้องเจ้า <laughs> เออ ก็สิประมาณนี้แหละจ้า คิดเอาอันปลาเค็งพี่น้อง นี่จ้าปลาเค็ง มีแต่ตัวโล่งๆ พี่น้อง ปลาเค็ง
อย่าว่าได้ลูกบ่าวซ้อนมานำนะ
ได้ยินอยู่แว่วๆ บ่แม่นบ่ หั่น บ่แม่นบ่เฮ้ย โอ้ จะแม่นว่าคือพ่อ
คืออยู่
เออ คือพ่อแต่ยังน้อยอีหลี
คืออีหลีอีหลอ
เออ คืออีหลีอีหลอ คือกันกับพ่อเป๊ะๆ เลย
ฮูปแต่ยังน้อย อันย่ามันถ่าย เขาถ่ายแล้วไว้นี่ เดียวกันดิ
เนาะพี่น้องจ้า
คือบ่กินสิครับ
มันจื้อบ่อนแล้วเจ๊ตุ้ยคอยว่า
โอ้ย โดดน้ำนี่
เนาะ
ปู่กับหลาน โอ้ยบ่
ปู่
ย่าลอย
ย่าลอย แต่ว่า
ย่าลอยกับหลาน
เออ
มาประชันกัน
<laughs> ไผสิได้เนาะ ไผสิได้ก่อนกันนะจ๊ะ เออ หมู่น่ะจนได้ลูกจนว่าสิได้เอาเมียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะยัง เพิ่นยังบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่น้ำโซลาร์เซลล์นั่น
อันนี้หันใด
น้ำมันบนมันจะถ่ายนั่นแล้วอัดนี่นะ
เออ
เฮากับบิด ถ้าอยากให้มันลงหนองได้ คันบ่อยากให้มันบิด เฮากับอัดไว้ มันก็ลงหนองเทิงผู้จุกโซ่
เออ อ้าว เอา
โอ้ย ปล่อยได้
มานอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ปลานิล
เยอะได้
ปล่อยเฮ้ย
สบายดีกันอีกรอบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ำๆ นะ
มื้อนี้ก็สิอยู่นี่พี่น้องเอ้ย จนพุ้นแหละ มื้ออื่นพุ้นแหละจั่งสิเมือเนาะ <laughs> ปลาก็อยู่นี่
เตรียมบ่อนนอนให้ซะก่อน
เออ
บ่ได้สินอนในคอกหมู
เนาะเฮ้ย นอนในคอกหมูน่ะเนาะ
นอนในคอกนก
เออ
มื้อแลงก็กินหัวอาหาร
<laughs> เนาะเฮ้ย มันจั่งใหญ่ไว มันจั่งใหญ่ไว นอนในคอกหมูจ้า
อ๋อ บัดนี้เฮกันว่าเป็นขยุง
ผู้ใดล่ะ เออ สนุยบ่
อ๋อ
เอาก็เดี๋ยวสนุย
ค่ำแล้วแม่นโลด
เออ
ถ้ากลางเว็นน่ะบ่มีคน คันค่ำนะ
คนค่ำ ค่ำๆ ละลายบ่ ก็สิประมาณนี้ละจ้า พักชมโฆษณาสักเล็กน้อยเนาะ
ฮะ
ลูกชายจ้า ป่าเยอะ ป่าเยอะ
เล็กสบายดีพี่น้องนะ
เออ บายดีเด้อ เออ ดีเนาะ เออ โอ้ ขออย่าเหยียบน้ำด้วยช้อน
บ่ สบายดีพี่น้องก่อน
บายดีน้อง
เออ บายดีน้อง ปุ้ย คือสมัดมุมทะลุ
ลุย
แม่เนาะ
เนาะ
ปิ้งแล้ว
ยัง
เป็นตาสิสุกลงเนาะ เออ แค่นี้แหละอีกอยู่
โอ้ย ขออนุญาตเด้
มีปลานี่เห็นอยู่ ยินระวังตกเด้อ เหยียบอัน เหยียบ
เหยียบเหล็กเด้อ
ฮะ ตัวนี้
ถือแล้วบ่จักสิตุ้ย
ปลาเค็งเด้ เจ้าของเขายังไม่ได้กินเลย เขาบ่ฮู้ที่เอา
จะคือสิมามานแท้แม่ใหญ่ เฮ้ย
เอาไส้เดือนมาแม่อะ
ไส้เดือนอีกแล้วบ่เฮ้ย ได้อีกแล้วจ้าหนึ่งตัวเนาะ
มีแต่นางนี่ได้ๆ นะ
เออ นางเก่ง แล้วคนเกิดวันค้านเฮ้ย
เกิดวันพฤหัส
โอ้ย จะแม่นคือพ่อคัก นะจ๊ะ
ป่ายังคือกินคือหลอนไว้แท้บ่ เอาไป ไป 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 ตกน้ำไป โอ้ ปลานิลใหญ่ ไป ไป ไป
ผู้ <laughs> พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นมาจ้า ได้ปลานิลใหญ่ ลูกชายได้ปลานิลใหญ่พี่น้อง โอ้ย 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 ปลานิลใหญ่พี่น้อง พุ้น ปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้น้องที่ได้ปลานิลใหญ่
เออ คือได้ปลานิลใหญ่แท้
ยิบสบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง อุ้ย ตัวน้อยแท้
ปล่อยลง
มาพี่น้อง
ไปบ่
น้อยน้อยอะ เอ็งกินได้เนาะ มาตัวน้อย
ปลดได้บ่ ปลดทิ้งมัน
เออ เอามันลง เอามันลง
กินนะแม่ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
อย่าดราม่านะจ๊ะ
หาอยู่หากินพี่น้อง
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย กันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
จังหน่อยแบบว่าใส่เบ็ดปลาทำลายปลามันก็บ่แม่น พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือวิถีชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่นคือ
เนาะ คันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
เฮาก็หากินแบบนี้
นี่นะ อันนั้นได้ก่อน
ฮะ
นะจ๊ะ ทางนี้คือมาเงียบ คือเงียบแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เอาขึ้นแล้วจะตุ้ย เอา ทันได้บ่ โอ้ย หลอนแล้วเจ๊ตุ๋ยเอ้ย
อีหยังบ่
ย้ายหม่องย้ายบ่อนพี่น้อง เพราะว่ามันจื่อบ่อนมาแล้วนี่ ตัวนี้แหละ เฮาสิมาเอาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้แหละจ้า บ่อนนี้แหละ รอลุ้นกันเลยนะจ๊ะว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวน้อยนะจ๊ะท่านผู้ชม พุ้น คือบ่อนใหญ่แท้เจ๊ตุ๋ย บ่แม่นปลานิลบ่ เอาพี่น้อง นั่งให้กำลังใจนางเนาะ เพราะว่าบ่าวอาจบ่ได้คิดนะจ๊ะ บ่หมานคือนาง บ่ได้เกิดวันคานเนาะ เกิดวันศุกร์ก็เลยบ่หมาน เอา พุ้นพี่น้องเอ้ย นกเจ้าบินอยู่ทางเทิงฟ้าพุ้นแหละ เห็นบ่พี่น้อง คันว่านกเจ้าบินแล้วฝนอยากตกเขาว่า บรรยากาศยามแลงๆ ที่บ้านบ่าวสอนเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หนองเพิ่นน่ะหลายแฮง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงนก อ้าว ได้อีกแล้วจ้า ได้อีกแล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะท่านผู้ชม เสียบไว้เฮ้ย เสียบไว้ โอ้ ทางนั้นได้ปลานิลใหญ่พี่น้อง ทางนั้นได้ปลานิลใหญ่จ้า ไปเอาแนวมาใส่ก่อนเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิเบิ่งสีดเบ็ดไปยาวๆ นะจ๊ะทุกคน ลงไปปลดปลาให้นางก่อนพี่น้อง ขอละเสียวๆ ทางลงนี่ก็ได้ โอ้ย เอาไปจับตัวเดียว เอาตัวจะหูดเอาเอง อ่ะ
ได้บ่
ถุงยางขาด ถุงยางขาดพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคน ย้ายบ่อนอีกแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคน ทางขึ้นนี่ก็จะแม่นลาดชันคัก เป็นตาแหนขี้ดินคักพี่น้อง นี่จ้า นางมารเนาะ ว่าบ่ลงนำนางดอกพี่น้อง ย่านพลาด ตะเลินตับนะจ๊ะทุกคน เนาะ เอามาลุ้นกันต่อว่าจะได้หรือไม่หรืออย่างไรนะจ๊ะทุกคน ปลานิลจ้ะ ปลานิลใหญ่พี่น้อง ปลานิลใหญ่อีกแล้ว <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ เบิ่งๆ กลับเก็บไว้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอาเสียบไว้เฮ้ย ได้แล้วนะจ๊ะ ปลานิลใหญ่เนาะ ใหญ่แล้วส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็จะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะ ว่าเราจะได้อีกหรือไม่หรืออย่างไรนะจ๊ะทุกคนเนาะ นี่ละจ้า เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ ไปเลย บ่ นี่ เอาไปเลยนี่ เอาเบิดซองนี่ เพิ่นก็หมานพอเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกชายนะจ๊ะ ลูกชายเพิ่นหมานนะจ๊ะ บ่แม่นลูกชายบ่าวสอนเด้อ ลูกชาย เนาะ น้องเมียเพิ่น ส่วนแม่นางก็มิดอิ่มซิมนะนะ เจ้าตอนนี้เนาะ หรือว่ามันหนีบ่ มันไม่ขี้ปากอีเลย โอ้ย เนาะ พุ่นละพี่น้อง เอาไปทางพุ่นแล้วเนาะ ทางป่าบ่าวสอนเพิ่นลงมาสัก คนละย่านขัวหักเด้ เนาะ เราจะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะ ว่าจะได้หรือไม่เนาะ ลำสุดท้าย เพราะว่าเหยื่อเบิดแล้ว ย้ายสถานที่ใหม่พี่น้อง มันบ่กินแล้วบ่อนเก่าเนาะ เราจะมา
เจอทีมงานบ่าวสอนมาบุก
ทีมงานนะครับ ทีมงานกับซอ ทีมงาน ทีมงานป่าเนาะ
ทีมงานป่ามาบุกแล้ว
นะจ๊ะทุกคน บรรยากาศรอบแลงๆ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง หนองเพิ่นหลายแฮง หนองเพิ่นหลาย หลายหนองเนาะ เพิ่นเลี้ยงปลา ส่วนนี้ก็คือคอกหมูของเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็ได้เนาะ ตัวนี้คือหนองปลานิลโดย ปลาเค็งโดยเฉพาะพี่น้องเนาะ
อู้
ก็ได้ว่าคนหมานนะจ๊ะ
อันนี้
<laughs> ผู้พี่น้อง คันได้ว่าคนหมาน ปลานิลตัวโล่งๆ นะจ๊ะทุกคนเนาะ กินกับแจ่วจิ้มซีฟู้ดเนาะเฮ้ย เนาะ นะจ๊ะ เรามาลุ้นคันต่อไปนะจ๊ะทุกคน เสียบไว้เนาะ บ่มีอันบ่ใส่แล้ว เอาล่ะพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศคิดเบ็ดปิกนิกที่บ้านบ่าวสอนเนาะ ไว้เพียงส่ำนี้แหละ ขอบใจหมดสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามารับชม มันเป็นอะไร มันที่เข้ามารับชมเนาะ ช่องของบ่าวอาจเด้อ จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะ ว่าเราจะไปทางไหน สวัสดีจ้า